รู้จักจือผ่านแอปครับรุ่นน้องเป็นคนสมัครให้พี่ไม่รู้เรื่องแล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงสงกรานต์พอดีหยุดยาวมากไม่มีอะไรทำก็เลยเปิดเข้าไปดูครับแล้วเราก็สมัครแอปแบบไม่ได้จ่ายตังค์คนที่มา match เราอ่ะเราจะไม่เห็นรูปครับมันจะเห็นได้แค่ประมาณคนสองคนแรกอะไรเงี้ยแล้วคนแรกคือจือ <laughs> ก็เลยกดเข้าไปดูครับแล้วก็เห็นมีภาพเขาแบบไปสอนหนังสือเด็กอะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบคนที่แบบทำอะไรแบบเนี้ยก็เลยเริ่มเริ่มคุยกันตั้งแต่ตอนนั้น
อืมจึงปัดหาพี่เต้ยก่อน แล้วพี่เต้ยก็รับ ก็ match เราก็ได้คุยกันค่ะ ตอนนั้นก็อยู่ที่อิตาลี พี่เต้ยอยู่ไทย มันเป็นช่วงสงกรานต์เนาะ พี่เต้ยคุยกับจูเยอะมาก FaceTime กันเยอะมาก พูดอยู่แต่ว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกัน เมื่อไหร่จะได้เจอกัน เป็นหนึ่งอาทิตย์ที่ยาวนานมาก ถ้าเป็นไปได้อยากเลื่อนตั๋วแล้วกลับเลย ครั้งแรกที่เจอกันก็คือจือไม่สบายเนาะ จือเป็นไข้ กลับมาที่ไทยก็ไปเจอกันที่โรงพยาบาล เดทแรกก็เดทที่สมิติเวชค่ะ จับมือกันครั้งแรกที่สมิติเวชค่ะ
คู่รักต่าง time zone แล้วกันครับเพราะว่าเรานอนกันคนเวลาคือเจอนอนประมาณสี่ทุ่มแล้วเขาก็จะตื่นประมาณหกโมงซึ่งพี่เป็นคนนอนหกโมงเช้าเราก็จะแตะมือกันพอดีตอนนี้พี่ขึ้นไปนอนจือก็จะตื่นพอดีอะไรมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันเลยครับมันก็ดีนะเพราะว่าพอช่วงที่จือเขาไปนอนเงี้ยพี่ก็มีโอกาสนั่งคิดงานดูบอลเล่นเกมทำอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวครับพอตอนเช้าที่จือตื่นเขาก็สามารถนัดเพื่อนเขาไปกินบรันช์ไปทำนู่นทำนี่นั่งสวดมนต์ไปออกกำลังกายได้ซึ่งมันก็ทำให้เราต่างคนต่างมีเวลาส่วนตัวซึ่งพี่ว่ามันมันดีเลย
คู่คิด คู่เออออ่ะจือจะเป็นคนความฝันเยอะ แล้วฝั่งนั้นก็คือไม่เบรกเลย ก็คือจะคุยเรื่องธุรกิจกันตลอดเวลา คุยกันเรื่องความฝัน คุยกันเรื่องเป้าหมาย แล้วก็จือทำอสังหาเนาะ ก็วิ่งไปดูที่กัน ขับรถไปดูที่กัน ไปดูคู่แข่งกัน สนุกมาก เป็นกิจกรรมที่เรา enjoy กันมากเลย ถ้าตั้งชื่อจือรู้สึกว่าเป็นคู่คิดที่ประเสริฐมากเลยอะ
พี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เขาดูแลครอบครัวแหละเออเพราะพี่เป็นคนรักครอบครัวเหมือนกันแล้วพี่เชื่อว่าคนที่เขารักครอบครัวเขารักพ่อแม่พี่น้องเขาเนี่ยวันหนึ่งเมื่อเขามีครอบครัวเขาก็จะดูแลครอบครัวเขาเหมือนกันตรงจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเออพี่อยู่กับเขาได้แน่นอนเพราะเขาเป็นคนที่ดูแลครอบครัวดีมากรักครอบครัวมากบินไปหาหม่าม้าทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทุกๆเรื่องก็ดูแลอย่างดีที่สุดดูแลดีกว่าตัวเขาเองอีกอะเออ
เออจะชอบพูดเสมอเลยว่าพี่เต้ยอบอุ่น นอกบ้านจือรู้นะเขาแบบเขาดูลุยเขาดูเท่เขาดูเก่งเนาะจือไม่ได้อยู่ในมุมนั้นเนาะจืออยู่ในมุมที่เขากลับบ้านมาแล้วเขาแบบอุ้มทังกี้ทังกี้คือแมวพี่เต้ยเนาะแล้วอุ้มแล้วก็แบบจุ๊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 บแล้วก็มีความละเมียดละไมมีความอ่อนโยนกับสัตว์จือละลายอ่ะเออจือละลายกับพฤติกรรมแบบเนี้ยมันมีมุมแบบอ่อนโยนอะแล้วเราได้เห็นมุมนั้นอะแล้วเขาไม่ได้อายที่จะให้เราเห็นด้วย คือเขาเป็นตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนอยู่กับเราค่ะ จือได้ยินพี่เต้ยพูดว่าอยากอยู่กับหนูไปจนแก่นะ แล้วจือก็รู้สึกว่าจือก็อยากอยู่กับพี่เต้ยไปจนแก่ คือจือดีใจที่เรารู้สึกเหมือนกัน จือเป็นคน cut loss จือจะเลิกกับใคร จือ cut loss ตอนที่จือไม่สบาย แต่พี่เต้ยผ่านตั้งแต่วันแรก เพราะว่าวันแรกคือจือไม่สบายเลย แล้วเขาสามารถดูแลจือได้ดี จือไอจนมันไม่มีเสียง เขาก็ชงน้ำอุ่น ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำผึ้งลงไป ชงให้กินวันละแบบหลายรอบ ตั้งแต่วีคแรกก็รู้สึกแล้วว่าอยากอยู่บ้านนี้อะรู้สึกอบอุ่น
โหพี่ว่ามันแล้วแต่ครั้งเลยนะบางครั้งพี่ก็ขอโทษจือก่อนบางครั้งจือก็ขอโทษพี่ก่อนมันขึ้นอยู่ว่าพอเราทะเลาะกันเสร็จแล้วพี่ว่าต่างคนต่างรู้ตัวแหละว่าใครเป็นคนงี่เง่า <laughs> ใครเป็นคนผิดเนาะแล้วถ้าเรารู้ตัวเราขอโทษเท่านั้นเองแล้วก็จือเขาเป็นคนดีอย่างหนึ่งที่เขาไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรที่จะพูดขอโทษถ้าเขาผิดอ่ะเขาก็พูดอะไรเงี้ยพี่ก็เหมือนกันซึ่งมันก็ดีมากอืม
พี่เต้ยอะดัดนิสัยจือมากๆเลย I'm a drama queen จือแบบเล่นใหญ่ทะเลาะกันทีเก็บข้าวของ จือออกจากบ้านพี่เต้ยน่าจะเกินแบบสี่ห้ารอบแล้วอะแล้วไม่มีการง้อ แล้วต้องแบกกระเป๋ากลับมา แล้วนั่งที่เดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่เต้ยดัดนิสัยจือเก่งมาก ทุกวันนี้ทะเลาะกันก็คือไม่เก็บของออกจากบ้านแล้ว อารมณ์ดีก็จะเดินเข้ามาหา แล้วพี่เต้ยก็จะขอกอด แล้วก็จะจบกันแบบง่ายๆ พี่เต้ยเป็นคนแบบกดง่ายหายไว แล้วจือก็เป็นคนแบบถ้าเขาดีเราก็จะดีเลย เออ เราจะไม่ยืดเยื้อ เออ
อืม มันน่าจะใช้ชื่อว่า perfect day แล้วกันครับคือพี่คิดว่าแค่อยากทำทุกวันให้มันดีที่สุดก็พอไม่ได้คิดอนาคตไปไกลนะบอกเจอเสมอเลยว่าชีวิตปกติของเราเนี่ยมันดีกว่าชีวิตคนอีกตั้งหลายๆคนตั้งเยอะการที่มันไม่ได้มีเรื่องอะไรให้ตื่นเต้นนั่นแหละสำหรับพี่มันคือเรื่องที่มีความสุขแล้ว
ทำไมมันมีคำว่า destiny ขึ้นมา จือปัดแอปเยอะนะ จือเจอคนเยอะ จือเดทเยอะ แต่มันไม่ใช่คนดี คนน่าทึ่งขนาดนี้มาปัดกลับอะแล้วทุกคนก็งงว่าพี่เต้ยเนี่ยนะ อยู่ในแอป ไปหากันเจอได้ยังไง พี่เต้ยบอกว่าพี่เต้ยปัดกลับจือเพราะว่ามีคำว่า interior design คือพี่เต้ยชอบแต่งห้องชอบแต่งคอนโดให้ปล่อยเช่า คือเรามี hobby เหมือนกัน จือรู้สึกว่าทุกวันเนี้ยจืออยากจะทำให้พี่เต้ยแบบยิ้มยิ้มอยากให้แบบกลับบ้านแล้วแบบไม่ใช่แบบเครียดกลับถึงบ้านแล้วจือก็จะวิ่งไปหน้าบ้านไปโบกรถ แล้วถ้าโบกรถแต่ละวันก็จะแบบฉันก็จะ create ขึ้นมา เออ <laughs> เข้าใจไหมคือคือตั้งแต่เขาจะเดินเข้าบ้านนะจืออยากสร้างรอยยิ้มให้เขาแล้วอะไรเงี้ย
ก็อยากจะบอกจือว่าจริงๆแล้วพอรู้จักจือมาจริงๆเราคบกันมาสักประมาณ สองสาม ปีนะครับพี่ก็รู้เลยว่าความสุขของพี่จริงๆอ่ะมันคือการทำให้จือมีความสุขนั่นแหละ
จือเคยเขียน Facebook เมื่อสิบปีที่แล้วว่าจืออยากมีความรักที่เหมือนที่ป๊าป๊าให้จือ คือใส่ใจแล้วก็ดูแลแล้วก็ให้ความอบอุ่น คือป๊าป๊าแบบหยิบก้างปลาออกจากปลาให้เขียนโน้ตว่าระวังก้างปลานะครับ จือจะไปประชุมป๊าป๊าแบบล้างรถแล้วก็สตาร์ทรถรอก่อนเวลาออกห้านาที จือเรียกว่ามันเป็น like princess treatment อะที่ป๊าป๊าแบบเลี้ยงจือมาอย่างดีเราจือรู้สึกว่า ความรักแบบเนี้ยมันหาไม่ได้จากคนอื่น ความรักแบบเนี้ยมันสูงสุดที่จือเคยได้รับมาแหละ แต่มันมีคนคนหนึ่งที่ทำได้เหมือนป๊าป๊าเลยทุกอย่างก็คือพี่เต้ยค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าหลังจากนี้ครับก็จะมีพี่อยู่ในชีวิตเขาไปตลอด แล้วก็พี่ก็จะดูแลเขาอย่างดีที่สุดเท่าที่พี่ทำได้ อยากทำให้เขามีความสุขในทุกๆวันครับ
Never wanted to feel weak in love, give up control. Never wanted to let down my guard, be vulnerable. Never wanted to feel helpless or too comfortable. I make it on my own. Hey, I've been thinking a lot about the way that people change. The most beautiful beginnings can go down in flames. It's inevitable, and that's what's got me so afraid. I'd rather be alone. I don't want a white picket fence, dozen roses and a wedding dress. Fairy tales of fake happiness, but here we are and I must confess, I'm in over my head, feeling confused. I'm losing my mind, don't know what to do. 'Cause I don't wanna get married unless it's with you, unless it's with you. Hey. Ooh, uh, uh. Hey, hey. Unless it's with you.